สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้ชัดเจนแล้วนะคะ คนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ไพ่ The Moon นะคะ The Moon ช่วงนี้นอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ คิดเยอะแยะมากมายคิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดวกไปวนมาคิงถ้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขเหตุการณ์สถานการณ์หรือจัดการอะไรได้แบบเรียกว่าเต็มที่นะคะ เพราะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าอาจจะเรียกว่าทำอะไรช่วงนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่า เรียกว่ากฎเกณฑ์กติกานะคะนะหรือขีดจำกัดอยู่นั่นเอง แต่ก็เรียกว่าใจเย็นๆก็แล้วกันช่วงนี้นะคะ ยังมีความมั่นคงอยู่กับงานที่ทำนะคะ เรียกว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธานะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นคนเราเมื่อมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธานะคะ ความแข็งแกร่งความเข้มแข็งกำลังใจก็จะตามมาด้วยเช่นกัน ช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะล้าๆเพลียๆกับเรื่องราวกับนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ หรือบางคนนี่อยู่บ้านนะไม่ค่อยอยากจะอยู่นะคะ ช่วงนี้รู้สึกนอนไม่ค่อยจะหลับเลยเวลาอยู่บ้านนะคะ มันมีปัญหานู่นนี่นั่นหงุดหงิดใจอยู่คนเดียวไม่ค่อยจะได้นะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์ The Moon เนี่ยมโนนะคะ คิดเยอะคิดทุกอย่างกังวลไปหมด แต่ไพ่ใบนี้เด่นในเรื่องของคำว่างานที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของคำว่าการจินตนาการไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งอาจจะต้องอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อที่จะคิดงานนะคะ จัดการผลงานสิ่งต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกว่าการงานโดดเด่นนะคะ การค้าการขายไม่ได้เงียบไม่ได้ซบเซา ยังมีลูกค้าแวะเวียนวนเวียนยังมีออเดอร์นะคะ เข้ามาอยู่เรื่อยๆ การเงินนะคะ ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ เรียกว่าวันนี้นะ คนวันอาทิตย์ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานอาหารขนมนมเนยนะคะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยเครียดมากยิ่งกินมากนะคนวันอาทิตย์ ช่วงนี้อาจจะกังวลในเรื่องของเงิน ในเรื่องของหนี้สินภาระช่วงปลายเดือนช่วงสิ้นเดือนมากกว่า หรือหนี้สินที่ต้องเคลียร์ที่ต้องจัดการนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณเคลียร์มันได้คุณจัดการมันได้นะคะ เรียกว่าขยันเข้าไว้นะหนึ่งดาบเนี่ยยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้ที่ดีนะคะ หรือใครที่การเงินตึงมือจะมีคนช่วยเหลือจะมีคนอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากเพื่อนจากกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือคิงถ้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับผู้ชายลักษณะทุ้มๆนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่า คนวันอาทิตย์บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะทำให้ความรักมันอาจจะดูเงียบดูเหงาไปบ้าง หรือคนวันอาทิตย์เป็นคนที่คิดเยอะขี้กังวลนะคะขี้ระแวงบางครั้งแฟนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ไม่ค่อยได้คุยกันก็กังวลระแวงไปว่าเอ๊ะเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขานอกใจเราไหมนะคะอย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งไปจ้องจับผิดคนรักนะคะเรียกว่าเปลี่ยนจากการจ้องจับผิดเป็นการจ้องเอาใจใส่ดูแลเขาดีกว่าไหมนะคะเพราะคิงถ้วยเป็นตำแหน่งคนรักที่ดีนะเรียกว่าเขาก็เป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านที่ดีสำหรับคุณนะคะเป็นที่รองรับอารมณ์ให้กับคุณได้ด้วยคนโสดนะคะดูเหมือนจะแอบชอบคนที่เขาไม่ได้ชอบนะคะเรียกว่าทำได้แค่แอบมองแอบชอบแอบรักนะคะแอบปลื้มนะคะแอบหลงไหลใครบางคนอยู่สุขภาพช่วงนี้เรียกว่าเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนดึกนั่นเองนะคะบางคนนอนดึกนะนอนไม่ค่อยจะหลับมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะเธอควรออมเงินไว้บ้างอนาคตจะได้ไม่ลำบากนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข5และเลข1ค่ะ มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะคนวันจันทร์นะคะช่วงนี้ทำอะไรรอบคอบระมัดระวังมากขึ้นนะคะสี่เหรียญเนี่ยนะคะเรียกว่ารู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนการจัดการสิ่งต่างๆนะคะค่อนข้างจะรัดกุมมากกว่าเดิมนะแต่สี่เหรียญนี้ไม่ได้อดนะไม่ได้ลำบากนะคะเรียกว่ามีกินอุดมสมบูรณ์แต่อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือใครเต็มที่นะคะสามดาบด้วยนะคะอาจจะเคยเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่เราไว้ใจมาเยอะแล้วนะคะเรียกว่าช่วยเขามาเยอะก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันคนวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยดูเหมือนคนวันจันทร์เนี่ยจะค่อนข้างจะเป็นคนที่รักตัวเองมากกว่านะคะจะโฟกัสไปที่ตัวเองครอบครัวนะคะหรือบุคคลที่เคยเกื้อหนุนกันมากกว่านะคะเรียกว่าปล่อยวางได้กับในหลายๆเรื่องราวแล้วนะคะก็ทำให้คนวันจันทร์เนี่ยช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าสุขกายสบายใจมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะไม่ได้ไปเก็บเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาใส่ใจแล้วนะคะส่วนการงานนะคะก็เรียกว่าวันนี้นะยังคงทำหน้าที่ทำงานของตัวเองได้ดีอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีคนนั้นคนนี้พูดนะคะให้เรารู้สึกว่าบางครั้งอาจจะมีไขว้เขวไปบ้างนะคะแต่ให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วงานของคุณเนี่ยมันก็จะสำเร็จไปได้นะคะเพราะว่าสามดาบเห็นไหมการถูกติฉินนินทาให้ร้ายนะคะหรือว่า พูดถึงคุณนะคะในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นเองนะคะวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะทุกข์ในเรื่องของคำว่าคนมากกว่างานนะคะคนวันจันทร์มีดวงของการเดินทางด้วยนะแต่เดินทางไปในช่วงนี้6ดาบระวังในเรื่องของฟ้าฝนด้วยนะคะดูดินฟ้าอากาศกันนิดนึงนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเช็คตัวสภาพรถให้ดีก่อนนะคะจะได้ไม่ไปเกิดความหงุดหงิดใจระหว่างทางนั่นเองค่ะส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะเรียกว่ารัดกุมมากขึ้นนะคะแล้วสามดาบเนี่ยใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะสำหรับคนที่ชอบจริงๆตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ส่วนความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า ความรักเนี่ยนะคะใครที่มีปัญหากันทะเลาะไม่เข้าใจหึงหวงระแวงมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันนะคะแต่ก็ต้องเปิดใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะว่า3ดาบตกตำแหน่งคนรักนะคะเพราะฉะนั้นบางทีคนวันจันทร์ช่วงนี้พูดจาอะไรไปอาจจะแบบคนรักอาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะด้วยเขาอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆทุกๆมีปัญหาของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะสี่เหรียญเนี่ยเรียกว่ารักตัวเองมากกว่าที่จะรักคนอื่นนั่นเองค่ะสุขภาพช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกปอดชื้นนะคะนะปอดบวมปอดอักเสบด้วยนะคะดูแลสุขภาพกันนิดนึงมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะรักแท้มีอยู่จริงและกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วล่ะเลขหน้าไพ่มีเลข4มีเลข3และเลข6ค่ะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะเดินทางไปไหนก็เรียกว่าหยิบจับลอตเตอรี่ไว้สักใบก็ดีนะคะคนวันจันทร์มีโชคจากการเดินทาง มาดูคนวันอังคารค่ะคนวันอังคารนะคะเรียกว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมพร้อมในเรื่องของงานในเรื่องของการ present นะคะในเรื่องของการติดต่องานเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะคิงไม้เท้าก็จะเกี่ยวข้องกับการวางแผนการรอคอยใจจดใจจ่อรอคอยในเรื่องของการเดินทางหรืออาจจะกำลังคิดกำลังตัดสินใจนะคะกับบางเรื่องราวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ Wheel of Fortune เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะและไพ่ใบนี้นะบ่งบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะการได้รับประสบการณ์ดีๆนะคะเพิ่มเติมนะคะมากขึ้นบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานอบรมงานประชุมงานสัมมนานะคะหรือว่าอาจจะไปฟังคอร์สนะคะไปลงฟังคอร์สนะคะสั้นๆนะคะไปฟังบรรยายอะไรพวกนี้นะคะอาจจะได้แนวคิดนะคะแนวคิดมาในเรื่องของการใช้ชีวิตมาในเรื่องของการงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะก็เรียกว่าจะมีการศึกษาการเรียนรู้สิ่งต่างๆหรือบางคนวันนี้จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะอาจจะมีข้อตกลงข้อสัญญามีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะโดยเฉพาะใครที่กำลังรอคอยนะคะในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีค่ะส่วนการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณได้ทีมงานที่ดีด้วยนะได้ทีมงานที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้ถ้าใครที่แบบกับลูกค้าอาจจะต้องลงไปดูแลแบบใกล้ชิดนะคะกับลูกน้องนะอาจจะต้องลงไปให้ความรู้นะคะ ในหลายๆเรื่องราวนะคะกับลูกน้องกับคนรอบข้างด้วยส่วนการเงินนะคะเรียกว่าการเงินนี่ค่อนข้างจะคล่องมือนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาแล้วตัวคนวันอังคารเองเนี่ยนะคะเรียกว่ามีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะหรือบางคนวันนี้อาจจะการเงินหมดไปกับการลงทุนไปกับความรู้นะคะลงทุนไปกับการลงทะเบียนเรียนนะคะนะหรือลงทุนไปกับพวกอุปกรณ์เครื่องมือนะคะที่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเรียนการทำงานนั่นเอง รวมถึง Wheel of Fortune เนี่ยบางคนอาจจะกำลังมองที่สักผืนหนึ่งนะอยากจะได้ที่มาสร้างคอนโดมาสร้างบ้านสร้างห้องพักนะคะ เรียกว่าการเงินคล่องมือค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักอันนี้หมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะไม่ได้เสียนะคะเกื้อหนุนค้ำคูณกันเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันแต่ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ให้กับครอบครัวก็เรียกว่าหาเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะคะหากิจกรรมทำร่วมกันบ้างนะคะมันจะทำให้ความรักเนี่ยนะคะแฮปปี้มากขึ้นหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะถ้าคุณอยากจะมีความรักนะเรียกว่าคุณอาจจะต้องลุยอาจจะต้องจีบนะตอนนี้ถ้าชอบใครอยู่นะคะหรืออาจจะถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะต้องทำตัวให้อ่อนแอบ้างนะคะเพื่อที่จะได้มีคนเข้ามาดูแลนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะโดยภาพรวมอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะเธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข5และเลข0ค่ะ มาดูคนวันพุธค่ะคนวันพุธ The Fool นะคะ The Fool เดินทางท่องเที่ยว entertain นะคะมักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแล้ว The Fool เนี่ยเป็นคนที่รักอิสระนะเป็นคนที่เรียกว่ามองโลกสวยนะคะแต่เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันค่อนข้างจะดูสุ่มเสี่ยงนะคะ5ดาบช่วงนี้คนวันพุธค่อนข้างจะเครียดนะดูเหมือนจะค่อนข้างจะกดดันตัวเองด้วยนะคะกับงานกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะกลัวการผิดพลาดกลัวจะเกิดปัญหานะคะกลัวจะมีปัญหาตามมาใจมันภาวะพะวงเหลือเกินนะคะช่วงนี้ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรที่เราไม่มั่นใจไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะคะลองมองหาที่ปรึกษานะคะ สอบถามนะคะที่ปรึกษาสอบถามหัวหน้างานหรือคนที่เขามีความรู้นะคะมีความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เราวิตกกังวลอยู่เนี่ยนะคะคุณอาจจะได้คำปรึกษาดีๆคำแนะนำดีๆนะคะข้อผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรือมันอาจจะน้อยลงก็ได้นะแล้วช่วงนี้คนวันพุธ5ดาบระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเราเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันพุธพูดให้น้อยนะคะทำให้มากนะคะต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะเรียกว่าไปลามาไหว้นะคะเรียกว่าพยายามระงับอารมณ์นะคะนะระงับอารมณ์ให้ได้นะคะเวลาที่มีความโกรธมีความไม่พอใจเก็บอารมณ์ให้ได้นะคะคนวันพุธถ้าคุณเก็บอารมณ์ได้เอาชนะใจตัวเองได้เหตุการณ์ที่มันแย่ๆมันจะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะคะเรียกว่าปล่อยวางไปบ้างบางอย่างก็ทำเป็นหูทวนลมไปบ้างนะปิดหูปิดตาไปบ้างไม่ต้องไปเครียดในทุกๆเรื่องนะคะเรียกว่าทุกๆอย่างให้มองว่ามันคือสัจธรรมมันคือเรียกว่าสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะถ้าเราไม่ใจร้อนนะการงานก็เช่นกันนะคะอย่าประมาทนะจะไปเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาลงนามใดๆนะคะอ่านให้ดีดูให้ดีหรือเหมือนที่บอกสอบถามหัวหน้างานถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวปัญหามันจะตามมาจังนะคะเรากลัวว่ามันจะมีปัญหานะคะ ก็เรียกว่าให้สอบถามผู้รู้สอบถามหัวหน้างาน หรือการค้าการขายช่วงนี้นะมันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะ ส่วนการเงินนะคะ คนวันพุธต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมบ้างนะคะ ช่วงนี้เดอะฟูนะ เรียกว่าใช้เงินเก่งนะคะ การเงินอาจจะหมดไปกับเสื้อผ้านะคะ หรือว่าอาจจะหมดไปกับการเดินทางนะคะ สิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าบางครั้งใช้เงินแบบตามอำเภอใจนะ ใช้เงินเพื่อที่จะซื้อกิเลสนะคะ ความอยากได้ของตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักออม รู้จักประหยัด รู้จักเก็บบ้าง วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นวันข้างหน้าอาจจะลำบากได้นั่นเองค่ะ ส่วนความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคู่นี่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรักมันดูเหงารักมันดูเศร้าไปนิดนึงนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆทำความเข้าใจกันนะคะ เรียกว่าบางอย่างนะคะ ก็ต้องให้ความสำคัญกับคนรักหรือว่าคนในครอบครัวบ้าง เพราะเดอะฟูเห็นไหมหันหลังให้กับคนรักบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้รับฟังเรื่องราวปัญหาของคนรักของคุณเลยนะคะ เขาอาจจะอยากปรึกษาคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่ หรือว่าคำแนะนำจากคุณแต่คุณกลับเอาแต่แบบเขาเรียกว่าเรื่องของตัวเองนะคะ มันก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังใหญ่โตนั่นเอง เพราะฉะนั้นมีอะไรก็เรียกว่าพยายามเนาะเรียกว่าหันหน้าพูดคุยกันนะคะช่วยเหลือกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กัน หรือถ้าเป็นคนโสด หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคะ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดค่ะ สุขภาพนะคะ วันนี้อาจจะมีในมุมของคำว่าปวดบ่าปวดไหล่นะคะ ตึงๆ ช่วงบ่าช่วงไหล่อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกเส้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่าข้อเข่าข้อเท้าก็อาจจะมีปัญหาลื่นหกล้มพลิกแพลงได้นะคะ มีดวงของการเดินทางไปพบแพทย์พบหมอนะคะ หรือว่าไปในสถานที่หน่วยงานราชการ บางคนอาจจะเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระก็ได้ด้วยค่ะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพุธนั่นเองค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ ได้เวลาออกไปสนุกกับเพื่อนๆแล้วล่ะนะคะ เรียกว่าถ้าเครียดนักก็พาตัวเองนะคะ ไปพบปะสังคมผู้คนนะคะ เป็นการคลายเครียดผ่อนคลายนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข5และเลข5นะคะ คนวันพุธส่วนใหญ่จะมีโชคจากวันนี้นะคะ จะมีโชคจากคนอุปถัมภ์มากกว่า จะมีโชคจากงานมากกว่านะ ถ้าโชคลาภลอยมีเหมือนกันพอได้ค่าขนมนะคะ เรียกว่าอย่าซื้อเยอะนะ เดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ มาดูคนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสอัศวินเหรียญนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเงินคิดวางแผนคำนวณในเรื่องของเงินนะคะ บางคนนี่อาจจะกำลังรอเงินอยู่นะคะ รอเงินก้อนใหญ่นะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน ผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้จะทำอะไรจะลงทุนนะคะ ศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดี ทุกๆการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นอัศวินเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่านักลงทุนนะไพ่บอกว่าใจเย็นๆนะคะ หาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ หรือในสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนคุณต้องมีความรู้กับสิ่งนั้นนะคะนะด้วยนะ เรียกว่าจะใช้แต่เงินลงทุนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ก็เรียกว่าการงานเนี่ยมีความโดดเด่นได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนะคะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะได้รับการผลักดันนะคะการงานวันนี้ค่อนข้างจะราบรื่นนะเรียกว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่า happy มีความสุขกับงานที่ทำกับสิ่งที่ตัวเองทำนะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่นะคะไปประชุมไปอบรมไปสัมมนาหรือว่าไปงานบรรยายก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าการเดินทางวันนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะส่วนใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมนะคะคุณมีโอกาสที่จะทำได้ค่ะเรียกว่าจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าวันนี้นะใครที่รอเงินคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินหรือใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ดูในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆให้ดีก็แล้วกันโชคลาภผู้หญิงจะนำโชคมาให้หรือตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะส่วนความรักนะหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมวันนี้รักมันดูนิ่งๆรักมันดูเหงาๆนะด้วยตัวคุณเองก็อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆนะคะหรือคนรักของคุณเขาก็อาจจะมีในเรื่องของงานของเขาความหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาแต่โดยภาพรวมก็ยังเป็นความรักที่ดีนะเรียกว่าเป็นความรักที่ยอมรับนะคะในมุมของกันและกันได้เป็นอย่างดีถ้าเป็นคนโสดนะคะดูเหมือนช่วงนี้คุณกำลังแอบชอบแอบมองใครอยู่นะคะต้องจีบนะคะนะต้องลุยนะคะ สุขภาพนะคะโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะจำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข1และเลข6ค่ะ มาดูคนวันศุกร์ค่ะคนวันศุกร์ดีอิมเพสนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะไพ่ใบนี้เรียกว่าสุขจริงๆนะคะรายล้อมไปด้วยความสุขนะคะเรียกว่า The Empress เนี่ยเป็นคนใจดีอัธยาศัยดีมีน้ำใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือแล้วก็มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับบุคคลอื่นการงานโดดเด่นนะคะมั่นคงนะคะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับงานติดต่องานสื่อสารงานพูดนะคะหรือว่าเป็นเลขาหน้าห้องหัวหน้าได้นะราชินีไม้เท้าเนี่ยเก่งฉลาดรู้รอบด้านนะคะมีความสามารถนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องราวมีปัญหาเข้ามานะคะให้แก้ไขนะคะแบบเฉพาะหน้าด้วยนะเรียกว่า Tower เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะสิ่งที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะหรือตัวคุณเองอันเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะก็ได้ด้วยแล้ว Tower เนี่ยมันมักจะเกี่ยวข้องกับข้าวของเครื่องมือสื่อสารโน้ตบุ๊กนะคะเน็ต Wi-Fi มันอาจจะเกิดการล่มนะคะอาจจะมีปัญหาให้ต้องซ่อมนะคะอาจจะต้องกู้ข้อมูลใหม่หรือค้นข้อมูลใหม่นะคะข้อมูลเก่าๆเนี่ยขึ้นมาใหม่นะคะมันก็เลยอาจจะทำให้วันนี้เกิดความหงุดหงิดในเรื่องของงานอยู่บ้างนะคะแต่ก็ผ่านไปได้นะหรือ Tower เนี่ยตกตำแหน่งลูกน้องนะคะบางคนนี่อาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับลูกน้องนะเรียกว่ามันอาจจะมีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะซึ่งตัวคุณเองก็อาจจะต้องลงไปตัดสินนะคะ รวมถึงพวกไพ่ Tower เนี่ยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าเพิ่มความรอบคอบเอาไว้นะคะ เตรียมตัวนะคะกับปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิดนั่นเอง หรือบางคนเนี่ย Tower จะเกี่ยวข้องกับงานรับเหมางานก่อสร้างงานทุบตึกงานสร้างบ้านได้นะไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ หรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ควบคุมน้ำหนักนะคะ การดูแลผิวพรรณได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลด้วยเช่นกัน การงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนแปลงระบบสิ่งต่างๆ เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้กับคนวันศุกร์นะคะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะ การเงินหมอฟ้ามองว่าคุณมีเงินคุณอยากกินอะไรคุณได้กิน คุณอยากซื้ออะไรคุณได้ซื้อนะคะ ยังมีรายได้เข้ามาบางคนนี่อิมเพสนะ เรียกว่าสามีเลี้ยงดีนะคะ อยู่ดีกินดีอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็ได้ด้วย แต่วันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะ แบบที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วางแผนเอาไว้นะคะ ส่วนความรักถามโชคลาภโชคลาภอาจจะมีนะ เรียกว่าอาจจะมีทุกขลาภเข้ามานะคะ หรือว่ามีโชคและอาจจะมีทุกข์ก็ได้ด้วยนะคะบ้านเลขที่เก่าๆค่ะ ส่วนความรักนะคะ ความรักหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ ไม่ได้แย่นะคะ เรียกว่ายังมีความเข้าอกเข้าใจกันดูแล มีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นะคะ แต่คู่ไหนที่อยู่ไกลกันก็อาจจะมีหึงหวงระแวงกันอยู่บ้างเท่านั้นเอง ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนคุยเข้ามาเยอะ แต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครแบบชัดเจน หรือสุขภาพช่วงนี้นะ สุขภาพเนี่ยต้องระวังในเรื่องของอาหารการกิน ท้องร่วงท้องเสียนะคะ ลำไส้อักเสบ ลำไส้ไม่ดีนะคะ บางคนเนี่ย ของร้อนๆก็ต้องระมัดระวังเช่น น้ำร้อนน้ำมันอะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่า Tower มักจะเกี่ยวข้องกับระบบภายในร่างกายด้วยนะคะนะน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดี หรือบางคนช่วงนี้อ้วนนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ ส่วน ก็เนาะ <laughs> เรามาดูหมอฟ้าหลงนิดนึงมาดูนะคะว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเองค่ะ เพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครนำไปจากคุณได้นั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1และเลข6นะคะ มาดูคนวันเสาร์บ้างค่ะ คนวันเสาร์ Devil นะคะ Devil ลุ่มหลงนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าลุ่มหลงตัณหาอยากมีอยากได้ก้าวไม้เท้าหงุดหงิดใจจังวันนี้นะคะ งานเยอะงานยุ่งเต็มไปหมดเลยทีเดียวรายล้อมไปด้วยงานเห็นไหม รายล้อมไปด้วยปัญหารายล้อมไปด้วยความเครียดนะคะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะเพราะว่าพะวงทำอะไรมันดูอึดอัดมันดูทุกข์มันดูไม่ได้ดังใจมันดูขัดใจไปหมดเลยทีเดียวนะคะจะทำอะไรวันนี้คนวันเสาร์ต้องวางแผนให้ดีนะต้องใจเย็นๆนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้พละกำลังในการตัดสินในการแก้ไขปัญหานะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปัญหามันอาจจะเรียกว่าบานปลายใหญ่โตนะคะวันนี้การงานก็ต้องดูให้ดีรอบคอบระมัดระวังนิดนึงนะคะเรียกว่าโดยเฉพาะงานที่อาจจะต้องพูดคุยกับลูกค้าติดต่อกับลูกค้านะคะเรียกว่าวันนี้ลูกค้าอาจจะดูแบบถามเยอะคุยเยอะนะคะนะต่อแล้วต่ออีกอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับคนวันเสาร์นะคะหรือบางคนเนี่ยการงานช่วงนี้ถ้าจะเปลี่ยนจะย้ายใจเย็นๆนะเรียกว่าต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนถ้ายังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณอาจจะตกงานว่างงานได้ด้วยนะคะก้าวไม้เท้าเห็นไหมนะคะเรียกว่าจับเอาไว้ให้แน่นเลยงานที่ทำอยู่เนี่ยนะคะหรือเดวิลบางคนขายหวยออนไลน์ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ปล่อยเงินกู้นี่อาจจะเก็บเงินยากนิดนึงนะคะเพราะดูลูกหนี้เห็นปะนะคะเรียกว่าอาจจะเก็บเงินยากนะคะที่ปล่อยเงินกู้หรือเดวิลนะคะนะก็เรียกว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับงานเทาๆนะคะงานกลางคืนนะคะคนที่ทำงานกลางคืนเด็กดิ้งเด็กดื่มนะคะผับบาร์คาราโอเกะได้นะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืนนะคะแต่ถ้าเป็นงานประจำอะไรพวกนี้นะคะนะงานกลางวันงานโรงงานอันนี้ก็เรียกว่าระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะส่วนการเงินนะคะมีโชคเข้ามาด้วยนะเดวิล10เหรียญมีโชคเข้ามานะคะบ้านเลขที่จะให้โชคนะหรือการเงินเนี่ยช่วงนี้ใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ดูเอกสารให้ดีใครที่กำลังอยากจะได้บ้านได้คอนโดอยากจะซื้อรถนะคะอาจจะต้องมีการเพิ่มเงินดาวน์นะคะหรือว่ากู้ร่วมซื้อร่วมเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็ดูในเรื่องของการเงินให้ดีและเดวิลเนี่ยใจใหญ่หน้าใหญ่สายเปย์นะคะเรียกว่ายังไงก็ ระมัดระวังนิดนึงนะคะควบคุมในเรื่องของการเงินให้ดีวันนี้เงินฟุ่มเฟ้อนะคะแต่เดี๋ยววันข้างหน้ามันอาจจะลำบากได้นั่นเองค่ะ ส่วนความรักนะคะช่วงนี้ความรักนี่ไปไหนต้องไปด้วยกันนะตัวติดกันเลยทีเดียวในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าถ้าห่างกันเมื่อไหร่อาจจะมีปัญหานะมีความหึงหวงกันได้มีความไม่เข้าใจกันได้หรืออาจจะระแวงกันได้เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์คุณต้อง เรียกว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนรักของคุณด้วยนะเพราะว่าตำแหน่งคนรักของคุณดูเหมือนเขาไม่ค่อยไว้ใจคุณเลยนะคะ ถ้าคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่ามีคนคุยนะมีคนคุยแต่คุณดูให้ดีนะว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาโสดสนิทหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าตกไปเป็นบุคคลที่3มือที่3ของคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวสุขภาพช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะเรียกว่าเดวิลนี่เช้าเข้าวัดตกเย็นเข้าผับเข้าบาร์ได้เพราะฉะนั้นอาจจะมีอาการแห้งอาการมึนเมานะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะก็ได้ด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐินะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์นะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข9และเลข0ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ